สนับสนุนโดย เค อาร์ ดี เกมถูกมีคุณภาพรับเกมทันที พร้อมระบบสุ่มเกมเทพ นี่เลย เค อาร์ ดี ดอท เอ เอ็น ดอท ที เอช แวะเวียนเข้าไปดูด้วยนะจ๊ะ เย่ กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass นะครับ เย่แล้วก็รายการสาระแทบไม่มี ก็ยังอยู่ในเทพฟีเวอร์อยู่นะครับ วันนี้สาระแทบไม่มีนะครับ จะมาพูดถึง loki เทพวิบัตินะครับ ที่ได้ชื่อนี้มานะครับ ไม่ใช่ว่าเพราะโชคช่วย หรือว่ามีคนทางบ้านกด เอส เอ็ม เอส โหวตให้แต่อย่างใดนะครับ ชื่อของเทพวิบัตินั้นก็มาจากวีรกรรมความเกรียนของเขานั่นเอง อืม เรื่องราวของ loki นั้นจะเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันเลย เย่ loki นะครับก็เป็นเทพที่กำเนิดมาตั้งแต่ครั้งสร้างโลกนู่นนะครับ เป็นลูกของยักษ์ฟาโบติ แล้วก็เลอเฟนะครับ นิสัยของเขาก็มาจากพลังความสับสนและก็บิดเบี้ยวในตอนแรกของโลกนะครับ ทางด้านนิสัยของ loki นะครับก็คือจะตรงกันข้ามกับโอดินหมดทุกอย่างเลย อืม ก็ประมาณว่าถ้าโอดินฉลาดเฉลียวความทรงจำดีนะครับ loki ของเราก็จะเป็นคนที่ไม่คิดหน้าคิดหลังถึกกระหลืนแล้วก็ชั่วร้ายนะครับผม ถ้าโอดินเป็นคนกล้าหาญครับ loki ของเราก็จะป๊อตกากนะครับ ไม่กล้าวิ่งไปแท้งหรือว่าไปชนกับฮีโร่ตัวอื่นครับ ถ้าโอดินเป็นคนละเอียดละออ loki ก็จะเป็นคนที่ชุ่ยมากนะครับ ขนาดข้าวก็ยังทำหกเลยนะครับ คือเป็นสองขั้วสุดๆนะครับ ระหว่างความดีแล้วก็ความชั่ว อุปนิสัยของ loki นั้นค่อนข้างจะกวนตีน <laughs> loki นะครับชอบสร้างความทุกข์ให้แก่ผู้อื่นครับแม่ตอนแรกก็จะใช้คำว่าแกล้งแหละ แต่คงน้อยไป ครับ ต้องใช้คำว่ากวนชาวบ้านชาวช่องเขาไปทั่วนะครับ การกระทำส่วนใหญ่นะครับของเกรียนเทพ loki นั้นก็จะนำความทุกข์มาให้ผู้อื่นนะครับ แต่หนักที่สุดนะครับก็คือมันจะนำความทุกข์มาแก่ตัวเองด้วย นะครับ แล้วก็การกระทำของ loki นะครับไม่มีเหตุผลไม่คิดคำนึงถึงสิ่งที่จะตามมาข้างหน้านะครับ ที่ loki ทำไปก็เพราะว่าเขาอยากทำ นะครับ แม่ ไม่มีใครต้องบอก ไม่มีที่มาที่ไป ถึงเวลากูอยากทำเองนะครับ loki นี่ก็เกรียนเทพอัตโนมัติจริงๆ loki ก็เป็นเทพที่นับว่ารูปงามคนหนึ่งนะครับ ผิดแต่ว่าดวงตาของเขานั้นก็แข็งกระด้าง ไม่มีความเมตตาหรือสงสารใดๆแฝงอยู่เลย จะว่าเขาเป็นภาคหนึ่งของปีศาจที่ปนอยู่ในหมู่เทพก็ได้นะครับ ไม่ผิด แต่ถึงกระนั้นนะครับ ก็ใช่ว่าเกรียนเทพ loki ของเรานั้นจะคอยแต่กวนชาวบ้านชาวช่องเขาไปเรื่อยนะครับ บางเรื่องสิ่งที่เขาทำมันก็เป็นเรื่องดีนะครับผม เพราะว่ากลเกรียนเทพเอาตัวรอดของ loki นะครับ บางครั้งก็นำประโยชน์มาให้สวรรค์ไม่น้อย เช่นตอนที่ยุให้โอดินนะครับรับช่างก่อสร้างนะครับ ซึ่งเป็นยักษ์แปลงมานะครับแล้วก็มาสร้างกำแพงแอสการ์ดถึงจะประสบความยุ่งยากอยู่พอสมควรนะครับแต่ชาวสวรรค์ก็ได้กำแพงที่หนาแน่นแข็งแรงโดยที่ไม่ต้องเหนื่อยลงมือลงแรงมากนักนะครับผมนอกจากนั้นนะครับ loki ของเราก็มักจะหาไอเทมเทพๆนะครับมาให้เทพที่สำคัญสำคัญบนแอสการ์ดได้ใช้กันนะครับผม ไม่ใช่ว่าเพราะอะไรนะครับเพราะความเกรียนของตัวเองนั่นแหละ เลยต้องทำให้เขาไปหาไอเทมวิเศษนะครับมาให้เหล่าเทพไว้ใช้ก็มีอยู่คืนหนึ่งนะครับซิฟเมียของทอนะครับก็อยู่ดีๆเกิดง่วงจัดนะครับแล้วก็หลับไปเลยตั้งแต่หัวค่ำจะด้วยความหมั่นไส้ที่ว่าเห็นซิฟหลับเร็วหรือว่าจะด้วยอะไรใดๆในโลกนะครับ ทำให้เกรียนเทพของเรานั้นแอบเข้าไปในห้องของเทพีนะครับโดยที่ไม่มีใครรู้ เขาไปยืนอยู่ข้างๆเตียง ล้วงเอากรรไกรคู่กายออกมา บรรจงค่อยๆตัดลอนผมที่สลวยสวยงามดุจกับทุ่งข้าวบาเล่กระทบกับแสงแดดยามเช้านะครับ ตัดไปตัดมาสักพัก ผมเจ้าหล่อนก็กองอยู่รอบเตียงเลยนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเกรียนเทพอัตโนมัติของเรานี่จะโซโล่เอาสักเกรียนติดหนังหัวหรือเปล่านะครับหรือว่าอาจจะเหลือผมไว้นิดหน่อยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับเกรียนเทพของเราก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย นะครับผม ในการกระทำแบบนี้นะครับในสายตาเกรียนเทพของเรานั้นก็คือการหยอกล้อเฉยๆนะครับ แต่ถ้าว่าวันต่อมาเจซิฟของเราตื่นขึ้นมาโอ้โหผมสุดที่รักของเรากองแอแงะอยู่รอบๆเตียงนะครับผม ก็รับไม่ได้นะครับร้องไห้ฟูมฟายตกใจแทบสิ้นสตินะครับผมของที่รักที่สุดของผู้หญิงไว้ผมยาวนะครับมันก็คือผมนั่นเอง แล้วก็ไม่ใช่ว่าจะโดนตัดวันนี้วันพรุ่งนี้วันมะรืนมันจะงอกขึ้นมายาวเท่าเดิมนะครับมันก็ต้องใช้เวลานานเลยทีเดียว พอได้รู้ได้เห็นเหตุการณ์นี้นะครับก็รู้เลยทันทีว่าใครเป็นต้นเหตุเขาก็คิดว่าบัก loki นั่นแหละ ทอโกรธมากนะครับ ถึงจะรู้ว่า loki ไม่ได้มีเจตนาอื่นเลยนอกจากมันอยากเกรียนอยากแกล้งเฉยๆนะครับ แต่ถ้าว่าการเกรียนการเล่นตลกคราวนี้ ทอไม่สนุกด้วยเลยสักนิด เทพสายฟ้าของเราก็เลยไล่ล่าตามบักเกรียนเทพอัตโนมัตินี่จนเจอนะครับพอทั้งคู่ได้เจอกันนะครับ loki ไม่ได้กลัวอะไรไปมากกว่าอารมณ์โกรธของทอ ในความลนลานของเทพจอมเกรียนของเรานะครับก็เลยยื่นข้อเสนอและก็ข้อแก้ตัว ด้วยการจะลงไปยังสวามไทม์เฮมนะครับดินแดนของคนแคระไปหาลูกชายของอีวานดีนะครับช่างประดิษฐ์ของที่เก่งที่สุดนะครับเท่าที่เชื้อสายคนแคระจะมีอยู่เขาจะไปสั่งให้ช่างทำวิกผมให้ซิปใหม่นะครับแล้วก็วิกที่ว่านี่มันจะต้องงอกยาวเองได้นะครับเหมือนของเดิม ทอก็ตอบตกลงไปนะครับเพราะว่าถึงเขาจะกระทืบ loki ไปผมของเมียตัวเองก็คงไม่ได้ยาวขึ้นมาหรอกนะครับผมครั้งนี้นะครับ loki ของเราก็เดินทางไปอย่างโดดเดี่ยวเขาเดินทางไปหาพี่ๆน้องๆคนแคระแล้วก็ขอให้ช่วยทำวิกทองนะครับซึ่งยาวเองได้ แล้วก็ loki ยังขอให้คนแคระทำของเพิ่มเติมนะครับซึ่งเป็นของขวัญแก่โอดินแล้วก็เฟไปด้วยไม่นานนักของขวัญแด่บรรดาเทพก็เสร็จนะครับ ซิปก็ได้ วิกผมทองนะครับที่มีเส้นผมเรืองอร่ามงามกว่าเดิมนะครับอีกทั้งก็ยังยาวได้เองเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เหมือนของจริงมาก เฟเทพแห่งแสงอาทิตย์นะครับแล้วก็ราชาแห่งเอลฟ์ก็ได้เรือสกิดบาเนียเป็นเรือยาวของชาวเหนือนะครับที่สามารถพับได้พับแล้วก็เหลือเล็กนิดเดียวนะครับสามารถพกใส่กระเป๋าไปมาได้นะครับโดยที่ไม่มีน้ำหนัก สำหรับโอดินนะครับก็ได้หอกกุงเนียนะครับผมหอกวิเศษที่พุ่งไปแล้วไม่เคยพลาดเป้านะครับเป็นหอกที่ว่าหากเทพและมนุษย์กล่าวคำสาบานต่อหน้าใบหอกแล้วก็จะไม่มีทางทวนคำสัตย์สาบานได้นะครับ loki ของเราก็สุดแสนจะดีใจจนเนื้อเต้นนะครับต่อของขวัญแห่งเทพของเขานะครับ เขาไม่รีรอนะครับรีบเดินทางกลับแอสการ์ดในทันทีแต่ถ้าว่านะครับระหว่างทางที่ loki ของเราเดินทางมาอย่างสำราญนั้นเขาก็พบกับคนแคะนะครับบล็อกแล้วก็คนแคะเอทรีนะครับ คนแคะทั้งสองนี้สนใจสมบัติเทพที่ loki ถือมานะครับเมื่อพิจารณาอย่างละเอียดถี่ถ้วนคนแคระสองคนนี้ก็โอว่าเฮ้ย พวกเราอะทำสิ่งประดิษฐ์ได้ดีกว่านี้นะเว้ยนะครับผม loki ก็ไม่เชื่อนะครับ งานนี้บล็อกแล้วก็เอนทรีนะครับต่างยืนยันนั่งยันกระโดดยันจนแล้วจนรอดนะครับ loki ของเราก็ไม่เชื่ออยู่ดี แต่เพื่อตัดความรำคาญนะครับเทพจอมเกรียนของเราก็เลยท้าทายคนแคระทั้งสองนะครับด้วยการเอาหัวเป็นประกันให้เขาทำของถวายเทพขึ้นนะครับแล้วก็ส่งไปให้เทพตัดสินด้วยกัน คนแคระทั้งคู่ก็รับคำท้านะครับทั้งสองแน่ใจว่าตัวเองต้องชนะแน่นอนนะครับเพราะว่าความสามารถของตนเป็นอิสระมากกว่าลูกๆของอีวาดีเป็นไหนๆนะครับผมและหากว่าถ้าทำสำเร็จนะครับก็จะมีสิทธิ์ตัดหัว loki อีกด้วย มันคงเป็นการดีทีเดียวนะครับที่ได้กำจัดเทพจอมเกรียนไปจากแอสการ์ดได้นะครับผม คนแคระทั้งคู่นะครับก็พา loki ไปยังที่อยู่ของตนหาที่พักดีๆอาหารดีๆแล้วก็เอาเหล้าให้ loki กินนะครับผม loki ของเราก็นับว่าสำราญเลยทีเดียวนะครับเมื่อมารอรับของอยู่ที่นี่ไม่นานนักนะครับคนแคระทั้งสองก็นำของวิเศษขึ้นมาสามอย่างนะครับอย่างแรกก็เป็นหมูป่าขนสีทองกาลินเบสตินะครับก็เอามาให้เฟนะครับมันสามารถพาคนขี่ไปที่ใดก็ได้นะครับตามที่ใจปรารถนาแม้กระทั่งในที่มืดมิดของโลกใต้พิภพนะครับเพราะขนของมันจะเรืองแสงนำทางได้เป็นอย่างดี อย่างที่สองนะครับคนแคระของเราก็สร้างแหวนดราวเนียนะครับแหวนวิเศษที่สามารถถอดแบบของตัวเองออกทุกๆเจ็ดวันนะครับ มันจะมีฤทธิ์ทำให้ผู้สวมใส่ร่ำรวยไม่รู้จบอย่างสุดท้ายนะครับคนแคระก็ได้สร้างค้อนวิเศษนะครับมาจองเนียนะครับให้แก่ทอ เมื่อของวิเศษเสร็จครบแล้ว คนแคระทั้งคู่แล้วก็ loki ก็เดินทางไปแอสการ์ดพร้อมๆกันนะครับเพื่อที่จะเอาของไปให้เทพตัดสินโอดินเฟและทอนะครับยินดีมากที่เห็นของวิเศษที่มากองอยู่ตรงหน้านะครับผม แต่หลังจากปรึกษากันนะครับระหว่างเทพสามองค์ โอดินก็ต้องประกาศด้วยความเสียใจออกมาว่านะครับพวกเทพเห็นว่าค้อนมาจองเนียนั้นดีที่สุดนะครับด้วยเหตุผลว่านะครับมันเป็นอาวุธที่ช่วยให้เทพป้องกันแอสการ์ดจากยักษ์ได้นะครับผม คำประกาศตัดสินก็แทบจะหมายถึงความตายของ loki เลยทีเดียวคนแคระทั้งสองนะครับก็ยินดีเขาเรียกร้องขอหัว loki ตามที่เดิมพันกันไว้แต่ทว่านะครับใบหน้าของ loki นั้นก็ปราศจากความเกรงกลัวเขายิ้มแยบยลตามแบบฉบับเกรียนเทพอัตโนมัตินะครับผม ยอมรับว่าเขาสัญญาจะให้ตัดหัว แต่ก็ให้ตัดเฉพาะหัวนะครับไม่ให้ตัดคอครับผม แม่ถ้าหากบล็อกและก็เอทรีสามารถตัดหัวของเขาได้โดยที่ไม่ไปเกี่ยวกับคอได้ก็เชิญเลยนะครับแม่เป็นคำตอบที่ยียวนกวนส้นมากนะครับ แม่ก็เอาคนแคระของเราเงิบไปเลยนะครับเขาหลงกล loki นะครับ บล็อกและเอทรีนะครับหันหน้ามาปรึกษากันอยู่คู่หนึ่งนะครับก็ได้ความคิดว่าในเมื่อเอาหัวของ loki ไม่ได้ตามสัญญานะครับผมก็เลยนะครับล้วงเอาเครื่องมือออกมาจากกระเป๋าแล้วก็เย็บปาก loki นะครับแม่ข้าตัดหัวไม่ได้ก็อย่างน้อยเย็บปากมันไว้ไม่ให้มันพูดได้ก็ยังดีนะครับผม หลังจากนั้นทั้งคู่ก็จากแอสการ์ดลงไปนะครับ ครู่เดียวนะครับหลังจากคนแคระเดินทางกลับ loki ก็จัดแจงตัดด้ายออกจากปากนะครับแล้วก็ปลายตามองไปที่เทพทั้งสามนะครับที่ยังชื่นชมกับของวิเศษที่ได้มาจากความลื่นไหลของตนเขาคิดแค้นเทพว่านะครับเมื่อยามอับจนถึงที่สุดนะครับคนที่ได้ประโยชน์จากเขา ไม่มีใครคิดจะยื่นมือมาช่วยเขาเลยสักนิดแต่เขาก็ได้เพียงแค่เก็บความแค้นเอาไว้ ไม่มีใครคิดเลยนะครับว่าวันข้างหน้า loki ของเรานี่จะรวบรวมเอาความแค้นครั้งแล้วครั้งเล่านะครับมาตอบสนองพวกเทพนะครับเสียยับเยินเกินกว่าใครจะคิดถึง ก็จบไปแล้วนะครับกับสาระแทบไม่มีนะครับ เรื่อง loki ก็โอเคครับขอบคุณมากที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่ part หน้านะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับเย่เย่เย่ว้า